สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาแต่เช้าเลย ตลาด ชายแดนเขาดิน หมอนทองแปดสิบ ห้าสิบ หมอนตัดร้อยสิบ วันนี้คนเยอะนะมาแต่เช้า เนี่ยตอนนี้เจ็ดโมง
นี่มันต้องทยอยทุก ทุเรียนไหมครับ
อืมอันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้โลละร้อยห้าบาทครับ หมอนทองร้อยห้าบาท
อืม อันเนี้ย คะ
อ่า ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
แล้วก็มีเอ่อ
อันนี้มันหมอนทองอะไร
อันนั้น อันนั้นนกกระจิบกระท้องอ่าของอาจารย์
เงาะ สิบสามบาท
อันนั้นเงาะเงาะคัด ขายสิบสามบาทครับ
อืม อันนี้ร้อยห้าบาทเนาะ
อันนี้ร้อยห้าบาทครับ เบอร์นี้ร้อยห้าบาทตอนนี้ทุเรียนขึ้นครับ
อืม ร้อยห้าบาทนี่แบ่งขายหรือขายยกเข่ง
พอ แบ่งขายด้วยขายยกเข่งด้วยครับ
อืม จ้ะ
เพาะเนื้อได้ครับ
ทุเรียนขึ้น
ครับทุเรียนขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วมันมันหมดแล้วอ่ะมันจะหมดรุ่นแล้ว
อืม อืม ห้าสิบ
หน้าสวนก็ไซส์นี้ก็ร้อยร้อยสิบแล้วร้อยสิบร้อยยี่สิบแล้ว
เก้าสิบ เก้าสิบ
แต่ตอนนี้
นี่ มาดู ร้านเจ๊ปาง เจ๊มะไฟขายยังไงอ่ะ
ไปขายไปกินจ้า
มะไฟขายยังไง
ไปขายไปกินจ้าสามโลร้อยจ้ะ
สามโลร้อย ตะกำเนี่ยเจ๊
อันนี้
สามโลเลย
มาสละสุมาลีจ้ะ
เลยโลนึงแจก
อ๋อเออสละสุมาลีเท่าไหร่
สุมาลีสี่สิบบาท
แล้วเงาะอ่ะ
เงาะสามโลร้อย
เงาะสามโลร้อยสุมาลีสี่สิบ อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
เจ็ดสิบเนี่ยอะไรเจ๊
ฮะ
แค่นี้หรือหมอน
ร้อยเจ็ดสิบบาท นี่ร้อยหนึ่งขอบคุณครับเดี๋ยวตังทอนก่อนนะ <laughs> เอาแปะเลย
เจ็ดสิบแปดสิบ
ได้ครับ
นั่นเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ เอาไหนเจ๊เอาไหนจ๊ะ
มะม่วงก็มีคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปคุณป้าขาเลาะครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะ
ไอ้ชุดนี้ครับ
นี่แปดสิบชะนี
ครับผม
ชะนีไข่ชะนีไข่ด้วย
มีไข่ครับ
ชะนีไข่ แปดสิบ
โจเลย
เนื้อสวยนะ
นี่ไข่ครับรับประกันเนื้อครับ
มาอันเนี้ย อันนี้หมอนเหรอ
นี่หมอนครับหมอนตัดครับแต่ยังไม่สุกครับ
อืมหมอน
ห้ามห้ามครับ
พับพับพับ พับก็มี อันนี้ตลาดยังไม่วายคุณป้ามาแต่เช้า ส้มสุกลูกไม้หมอนตัด โลเท่าไหร่เนี่ยปอกแป๊ก
ร้อยเดียวครับ
อ๋อสุกในปิง ร้อยหนึ่ง เงาะสามห้า หมอนตัด หมอนตัดป๊อกแป๊ก โลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาท
หมอนเจ้ แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบ อืมนี่เป็นแพ็คแพ็คละร้อย แกะไว้แล้ว นี่โลเท่าไหร่เจ๊
เก้าสิบจ้าเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
นี่สามโลหกสิบจ้า
อันนี้อะไรชะนีเหรอ
ชะนีกับพวงมณีอะจ้ะ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบจ้า
พวงมณีอ่ะ
พวงมณีก็ราคาเหมือนกันเจ็ดสิบ
เนาะเจ็ดสิบเหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบสอง
อืมเดี๋ยวมันแก้ว อันนี้มันแก้ว มันแก้วมันเทศ มะเขือเทศ
ซื้อมาร้อยเก้าสิบบาท
มะเขือเทศขายไงอ่ะ
เจ็ดสิบกับแปดสิบ
ถุงนึงอ่ะเหรอ
เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
อืม ถุงละกิโลเนี่ย
ห้าโลครับ
ถุงละห้าโล
คนเดียวเลย
โอ้ถูกจังเลยอ่ะ
ขายสี่ร้อยนะ
ไม่มีเลย
เออเปลือกไม่มีลุย
หมอนแปดสิบ
ถ้ายังไม่มีตังค์ใครจะมีวะ
หมอนทองจ้า
กิโลละหกบาท
กิโลละหกบาทเอง
อันนี้ขนุนอะไรอ่ะ
ขนุนทองประเสริฐ
ทองประเสริฐโลละหกบาท
จ้า
ไม่สุกเกินไปเหรอ
สุกเลยพี่ ไม่เกินไม่เกินนะพี่พอดูได้ เสียงไม่ไม่ไม่เสียงไม่ น่าโยนเก่ง
ทุเรียนกระดุมหกสิบห้า กระดุมหกสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบบาท
หมอนทอง หมอนทองโลละร้อยเหรอ
อันนี้สองร้อยครับผมสองร้อยสิบบาทลด อะไรครับผมหมอนทองครับร้อยเดียวร้อยเดียวครับ
เผือกก็มี อืม
วันนี้วันนี้เจ็ดสิบบาทครับ
แล้ววันนี้ไม่มีรวมมิตรเหรอ
อันนั้นสี่สิบบาทครับ
รวมมิตรสี่สิบ
ป้ายติดให้เขาหน่อย ป้าสมบัติเหมือนเดิมครับบาทครับเหมือนเดิมครับผม
อืมเจ็ดสิบอันนี้เจ็ดสิบ หมอนเจ็ดสิบ
ตอนนี้สองอ่ะมันต้องตีแบบ ก็บอกเลย
หมอนเจ็ดสิบจากคุณผู้ชม
ไม่เป็นหรอครับ
เยอะเกินเยอะเกิน ยังไม่ลงเลย
อืมเนี่ยเนี่ย รวมยี่ห้อโลละสี่สิบ สองนี่เจ็ดสิบ
ยกเค้กเขาก่อนเนี่ย โอเคเล็ก เล็กเอ้ย
ดูร้านนี้ ขายยังไงอ่ะ อันเนี้ยเหรออันเนี้ย เหมือนกันเหรอ ข้างในร้อยสิบ อืม สุกน่ากิน สุกร้อยยี่สิบเหรอ หมอนตัดร้อยยี่สิบ
เขาจับให้ได้เลย
สุกพร้อมกินเลยครับนี่ครับ
สุกพร้อมกิน
ร้อยสิบครับดิบ
อ๋อดิบ
ร้อยสิบห้า
ดิบร้อยสิบ ร้อยสิบห้า แล้วเนี่ยเฮีย
เท่ากันครับอันนี้ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
หมอนตัดกัน
นี่โลเท่าไหร่อ่ะหนู เอาเหรอไม่ได้เป็นคนขายอ่ะ
จ้าเอาอะไรจ้า
อันโลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบบาทส่งร้อยสิบขายปลีกร้อยยี่
สองร้อยสิบขายปลีกร้อยยี่
หมอนตัดป้า หมอนตัดค่ะ
โลละแปดสิบ
มาอีกมาอีกท่านจะเข้าเรื่องมา
สองโลพอดีครับ
ไหน
ร้อยหกสิบบาทครับ
อันนี้มันอะไรไม่ใช่ชะนี
เนี่ยชะนีครับชะนีไข่ครับ เอาไปหมดเลยครับเนี่ยห้าสิบบาทครับตอนนี้ครับ
ก็สำหรับคลิปอ่าราคาทุเรียนตลาดชายแดนบ้านเขาดินคลิปนี้นะคะยาวไปหน่อยค่ะแต่ว่าก็มาเช้าๆมันมีหลายร้านเนาะก็เลยพาเดินเดินดูนี่ก็ยังไม่ครบนะมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปแนะนำร้านทุเรียนร้านส่งพร้อมเบอร์โทรให้อีกนะคะ จากตลาดบ้านเขาดินเนี่ยค่ะ ไว้คอยชม อี พี หน้านะคะคลิปต่อไปค่ะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะและจะได้ไม่พลาดสวัสดีค่ะ